Hello Hello Hi Hi สวัสดีค่ะเพื่อนดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิป half day vlog นะคะ เราจะพาเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะเผื่อเป็นไอเดียให้คนที่เช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วไม่รู้จะไปไหนก่อนกลับอ๋อลืมบอกว่าเราอยู่พัทยานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่พัทยากันจ้า คาเฟ่แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกันที่ Good OC ค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรคะพี่สาว
เป็น beach cafe ค่ะ
พศค่ะพศ
ก็มันก็จะเป็นมีร้านกาแฟแล้วก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปริมทะเล
Beach Cafe เขาเนี่ยจะมี กิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วย ก็คือเขาเรียกอะไร
มีพายซับ
paddle board พาย SUP paddle board พาย SUP นี่เหมือนกันปะ เหมือนกัน นะคะอะไรอย่างงี้ อันเนี้ยมันอยู่ในโรงแรมโบทานี่บีชรีสอร์ทแถวแถวนาจอมเทียนนะคะ เป็น Speak Easy Beach Front Cafe โอ้ยก็เดี๋ยวเราจะตามพาเธอไป journey แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเจออะไร แย่ไป อุ้ยมีคนมารับด้วยอะค่ะ
Hanging on to hope and holding on to a dream. Wishing for the kind of love
เฮ้ย ได้อยู่แค่แด
you see magazines.
มีขวดเนาะ ชีสเค้กหน้าไหมใช่
หน้าเค้กหรือหน้าเรา
หน้าเราเนี่ยแหละ ที่จะไหม้เพราะโดนแดด
Heart left is hurting deep inside of me. Heard a whisper, someone saw you at the bar. Was it the same night you had trouble?
ผิดด้าน และนี่ก็เป็นลุคที่สองนะคะ ที่ทุกคนเลือกให้ค่ะ นี่เลยเป็นชุดว่ายน้ำสีเหลือง
Stories told a thousand times. Baby, you are using the same old line.
อันนี้ก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักนะคะ เป็นมุมแบบว่าปิกนิกริมชายหาดอะไรอย่างงี้ ก็มานั่งถ่ายแบบ
I wasted too much time. I've been blind.
นี่นะคะ เบื้องหลังภาพสวยๆนะจ๊ะ เก่งมากเลยอะค่ะ กว่าจะได้หนึ่งภาพอะใช้งานเพื่อนหนักแค่ไหนอะ
แต่ว่าเพื่อนอ่ะ ไม่ค่อยได้จับเลยนะ มันจะเอมาทางกูตลอดเลยเนี่ย อีดาวมึงดึงลงมาทำไมเนี่ย
แล้วมันต้องทำยังไงอะ
ก็คือภาพดุจดาวหนึ่งภาพ ใช้ทีมงาน1คนถ่าย2คนถือ และ3คนถ่ายอีก1คนจ้า
นี่นะคะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ทุกคนเลือกให้นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำแบบนี้ นี่นะคะจะเป็นทรงปาดไหล่ค่ะด้านหลังเป็น นี่ก็หาเสื้อคลุมมาทำให้แบบมันไม่โป๊เกินไป แล้วก็พุงพอต่างๆนะคะ ซึ่ง prop ของเราจะไปแล้วทางด้านโน้นนะคะ เรามีการใช้งานเพื่อนเกิดขึ้น มีเพื่อนเยอะก็ต้องใช้ให้คุ้ม แล้วก็แบบนั่งริมทะเล คนร้อนอี
ดมดมดมดอกไม้
Hanging on to hope and holding on to a dream.
ครบคน ตายหนึ่งอัตรา
กูต้องนอนขนาดนี้เหรอดาว
Wishing for the kind of love
เหนื่อย
อันเนี้ยนอนเอง
ขอให้ดูเบื้องหลังด้วย
see in magazines.
อะไรกับกูเนี่ย
The illusion falls and nothing's what it seems to be.
ถ้ามึงคือนอนแบบ ไม่เอาอะไรแล้วอะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Fat Coco นั่นเองจ้า ซึ่งที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลย แล้วลักษณะสไตล์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบบาหลีทุกคนที่เนี่ยสีสันสดใสมากสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในจ้า
Girl, give me a reason, even when it ain't enough. Holding it and believing. Show me what we got in love. Girl, give me a reason.
ทุกคนที่นี่น่ารักมาก นี่เป็นการมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ สีสันสดใสมากถูกใจวัยรุ่นสุดอะไรสุด แล้วก็ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมซุ้มไม้ไผ่เนาะ แล้วก็มุมตรงนี้นี่เลย เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบ signature เลยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นต้นกระบองเพชร อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้ก็สวย อันนี้คือเป็นมุมยอดฮิตเลยนะ ตรงนี้คือมาถึงปุ๊บต้องเช็คอินเลยนะ ตรงนี้ เป็นสไตล์ beach club beach cafe นะคะ สามารถใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้นะคะ นี่เลยน้องฟลามิงโก้ก็คือ จอดรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยจ้ะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เป็นประมาณนี้ พักผ่อนหย่อนใจ หย่อนตูดสบายใจสบายกาย มันก็จะมีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็คือแอบเอาเรื่องอยู่ แต่ว่าก็ต้องยอมให้เพราะว่าสถานที่เขาเนี่ยสวยมากๆจริงๆ ซึ่งเราสามารถใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงไปเล่นที่สระได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เสียเงินแล้วก็สามารถใช้ไอ้ผ้าเช็ดตัวเขาได้ด้วยนะคะ คือลูกค้าที่เข้ามาที่นี่ก็คือสามารถใช้ได้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยรวมอยู่ในค่าอาหารและเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันศุกร์เสาร์เนี่ยเขาจะมีดีเจมาเปิดแผ่นเปิดเพลงสร้างสีสันให้กับที่นี่ไปอีก ใครที่อยากมาที่นี่นะคะ เขาเปิดบริการทุกวันเลย แต่ว่าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิดถึงแค่2 ทุ่ม แต่ว่าวันศุกร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิดถึง4 ทุ่ม ใดๆก็คือดิฉันต้องรีบไปถ่ายรูปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแสงจะหมดนะจ๊ะ แล้วภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง ติดตามจ้ะ
Hanging on to hope and holding on to a dream. Wishing for the kind of love you see in my
เอาล่ะและนี่เป็นชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดลายดอกที่เพื่อนเลือกให้คือแบบดีมากตัวนี้ใส่มาแล้วแบบสวยมากนะคะ นี่เลยข้างหลังก็คือจะเป็นแบบว้าวแบบ เป็นแบบผูกคอแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับให้มันแบบย่นเข้าย่นออกได้ย่นมากย่นน้อยได้นี่นะคะ ดีนี่ผูกเชือกตรงนี้ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำคาเฟ่พัทยาเปิดใหม่ให้ดูพอกรุบนะคะสองที่ที่แนะนำในวันนี้คือประทับใจมากๆเลยคือแบบชิลทั้งสองอันเลย อย่าง Good OC เนี่ยก็คืออย่างชิลมีทั้งกิจกรรม มีทั้งแบบทะเลสวยๆ คือแบบประทับใจมากจริงๆ คือเพิ่งเคยลองไปแล้วก็คือชอบมากนะคะ แนะนำว่าให้ตามไปส่วน Fat Coco เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมานั่งชิลมานั่งแบบจิบแอลอย่างเงี้ยก็คือแบบได้เวอร์ดีเจก็คือเปิดเพลงดีอยู่แบบฟังแบบสบายๆโยกนิดๆอะไรอย่างงี้ที่สำคัญเลยพัทยาเนี่ยก็คือใกล้กรุงเทพมากก็คือขับรถมาแค่แบบชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยใครมีเวลาว่างก็สามารถมาเที่ยวกันได้ เอาล่ะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วจ้าแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไว้พาไปเที่ยวใหม่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็คืออย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอไว้ก่อน จะได้รู้ว่ามีอะไรที่เราจะมาอัปเดตบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย